มาแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ อาหารลดต้นทุนนะครับ เพื่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพื่อการลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือหนอนแมลงวันลายครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นกำลังยั้วเยี้ยอยู่นี่ บ่าวฉลามขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ ที่ต้องมานำเสนอเกี่ยวกับหนอนแมลงวันลายนะครับ เพราะว่านะครับ เฮาต้องเล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็น และก็การที่เฮาจะพึ่งพาเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ หนอนชนิดนี้นี่ก็บ่ถึงกับแบบว่าเป็นเหมือนหนอนแมลงวันทั่วไปนะครับพี่น้อง ถ้าคิดดีๆนะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงเขาสะอาดนี่ มันเป็นสัตว์ที่น่าขยะแขยงก็จริง แต่ว่าคุณค่ามันสูง แล้วก็เฮาให้กินแต่พวกผลไม้นะครับ แล้วก็เอาไปให้เลี้ยงปลาแบบนี้ครับพี่น้อง น้ำก็จะเสียน้อยลงนะครับ ปลาก็จะได้กินแหล่งโปรตีนที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเอง พึ่งพาเจ้าของเอง พี่น้องครับ เป็นอีหยังที่น่าสนใจแฮงนะครับ มื้อนี้บ่าวฉลามก็เลยได้เข้ามาศึกษาเบิ่งนะครับ ถ้ามันไปต่อได้นะครับ เฮามีการเลี้ยงที่สะอาดนะครับ ให้กินแต่พวกผลไม้นะ จั่งซี้นะครับพี่น้อง บ่ให้ของมันบูดเน่าจนเกินไปนะครับ แมลงวันตัวนี้ก็จะเฮ็ดให้เกษตรกรนี่สามารถที่จะพึ่งพาเจ้าของได้อย่างแน่นอนครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นเอามาเลี้ยงเป็นปลาหมอนะครับ รู้สึกว่ามันจะโตเทียบเท่าเกี่ยวส่ำกันกับอาหารนะครับ ที่เขาเฮ็ดขายล่ะครับพี่น้อง เปรียบเทียบเท่าเด้อครับพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าถ้าเฮาจะเลี้ยงไว้กินเองนะครับ โดยเฮาต้องการพึ่งพาเจ้าของแบบสูงสุดนี่ก็ถือว่าซอยได้ครับ ปลาจะโตนะครับ ค่อนข้างเร็วครับพี่น้องครับ น้ำก็บ่ค่อยเสียนะครับ นี่ก็เป็นอีหยังที่สุดยอดนะครับ น่าทึ่งนะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะดูแบบ อาจจะมีกลิ่น อาจจะเป็นอันนี้นะครับ ผมไปเบิ่งมาแล้วนะครับ เพิ่นเลี้ยงนะครับ โดยใส่ผลไม้ที่สุกใหม่ๆเด้อพี่น้อง อันนี้คือแล้วแต่คนจะเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงแบบใส่ของใหม่นะครับ เฮ็ดให้หนอนตัวนี้มันบ่ค่อยมีกลิ่นครับ แทบจะบ่มีกลิ่นเลยนะครับพี่น้อง และเวลาเฮาจะไปจับไปหยัง เฮาอาจจะใส่ถุงมือแล้วก็เอามาให้ปลากินจั่งซี้ มันก็จะเฮ็ดให้คนที่เลี้ยงนะครับ แล้วก็คนที่เห็นนะครับ อยากบริโภคครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ที่สำคัญมันสามารถเอาไปให้เป็ดให้ไก่นะครับ สัตว์ต่างๆกินได้พร้อมนะครับ นี่เห็นบ่ครับ พอเขาเริ่มเป็นโตดำๆนะครับ นี่ก็เหมือนกับเขาจะเริ่มที่จะไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ เบิ่งติครับ เต็มไปเบิดเลย ระยะวงจรของเขาก็สั้นครับพี่น้อง ลองเฮ็ดไว้เป็นบล็อกเป็นบล็อกนะครับ ให้กินทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้ แล้วก็ผสมสิ่งที่เฮามีนะครับ บ่ว่าสิเป็นพืชผักต่างๆ แหนดงแหนแดงนะครับ ผมรับประกันว่าเฮาสิสามารถพึ่งพาเจ้าของได้อย่างแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่บ่าวฉลามกำลังมอง แล้วก็สิได้แบ่งปันให้พี่น้องไปอีกนะครับ ว่า การเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนี่มันซ่อยได้อีหลีบ่นะครับ เฮาก็ควรจะมีนะครับ เป็นโรงเรือนนะครับ แล้วก็จัดสภาพแวดล้อมนะครับ ให้เขาได้เป็นแหล่งนะครับ ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่นะครับ นี่ก็จะมีการกางมุ้งนะครับ ถ้าเฮาบ่กางมุ้งเขาก็จะไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องกางมุ้งแล้วก็เอาพวกพืชผักอิหยังมาให้นะครับ แมลงวันตัวนี้หลังจากเป็นปีกแล้วนะครับ เขาก็จะกินแต่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะเริ่มจับคู่วางไข่นะครับ ตัวที่เขาตายนะครับ หลังจากผสมพันธุ์แล้วเขาก็จะเอาไปให้ปลากินอีกก็ได้ครับพี่น้อง ถือว่าดีแฮงครับ ผมมานะครับ ลองมาเบิ่งแบบลึกๆแล้วก็มันก็บ่ได้น่าเกลียดจนอันนี้เกินไปนะครับพี่น้อง ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ถ้าเอาตามแบบธรรมชาติเลย มันก็เป็นวงจรของสัตว์กินเนื้อ แหล่งอาหารทั่วไปเลยนะครับ เป็นวงจรของเขา เป็นห่วงโซ่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดิครับ กำลังยั้วเยี้ยอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่อย่าลืมนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ลองหาวิธีการนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ ให้มันดูแบบสวยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะผลิตได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็พึ่งพาเจ้าของได้อย่างเต็มที่นะครับ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมีโรงเรือนนะครับ สำหรับเลี้ยงเขาก่อนนะครับ โรงเรือนนี่ครับ เป็นมุ้งผ้าเขียวนะครับ วงจรเขาจะสั้นแฮงนะครับพี่น้อง เฮาเก็บรุ่นต่อรุ่นพึ่งพาเจ้าของไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามก็จะมาเป็นคลิปที่บ่ยาวนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะทดลองเลี้ยงนะครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ